ว้าวดูสิเพื่อนๆโอ้โหวันนี้ของเล่นเราเยอะแยะเลยวันนี้เรามีของเล่นใหม่มาเปิดด้วยครับก็คือเจ้านี่นะครับแล้วก็มีเลโก้ด้วยโอ้ ไดโนเสาร์ด้วยนะครับนะ อันนี้เราซื้อมา300 บาทนะครับ นี่ เฟี้ยวฟ้าวมาก เราทำการเปิดกล่องดูนะครับ ออกเลยครับนี่ครับ โอเค ดูเลยครับเป็นแบบเป่าฟองนะครับเราจะต้องหมุนข้างล่างออกก่อนปึ๊บ ปึ๊บ จะต้องใส่ถ่านกี่ก้อนเนาะครับน้องกีตาร์ เราต้องใส่ถ่านกี่ก้อนครับ1 2และก็3ใช่ไหมครับน้องกีตาร์
ใช่
เราทำการปิดฝา ปึ๊บ เปิดสวิตช์ตรงไหนนะครับ เนาะหาสวิตช์ไม่เจอ นี่เปิดสวิตช์ตรงนี้ นะครับดูนะครับน้องเฮต้า
เฮ้ย
เอาถ่านอ่อนน่ะ นี่โอเคเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนถ่านแป๊บนึงนะครับ เราทำการเปลี่ยนถ่านมาแล้วนะครับนี่ ชนถอยชนถอย โอ้แต่มันสามารถเป่าฟองออกมาได้ด้วยนะครับเราโดยการเราต้องใส่น้ำตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองเทสให้ดูสักหน่อยหนึ่งดีกว่า นี่วิธีการใส่น้ำนะครับเราต้องเอากลวยอย่างนี้มาใส่นะครับ แล้วก็ใส่น้ำตรงนี้ลงไป พอประมาณนะครับ อย่าใส่เยอะมันจะหกเราทำการปิดฝาให้เรียบร้อย
ไปเยอะแล้วน้ำจะหมด
ใช่ ปิดฝาปุ๊บดูนะครับ น้องชิต้ากดเปิดปุ่มให้หน่อยตรงกลาง เดี๋ยวดูสักพักนะครับมันจะต้องมีฟองออกมา สรุปว่ามันเสียนะครับมันไม่ยอมพ่นนะครับนี่ดูต่อไอติมนะครับ ไปดูตัวต่อไป นี่ก็คือ Brachiosaurus ใส่ที่ตาด้วย น่ารักจังเลย elephant ช้าง เป็นช้างแอฟริกา ก็ไอ้ dinosaur สายพันธุ์อะไรครับทีด้า เรียกว่าสายพันธุ์อะไรครับน้อง
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
เล็ก
อันนี้แหละครับนี่อันนี้จะคล้ายๆกัน นะ มีกลไกใสๆด้วยนะ เฟืองใสๆอ่ะปิดให้ป๊าหน่อยครับ ตัวนี้เรียกว่า kitty dance โยกเบาๆ horse ม้า cow แปลว่าอะไร
วัว
วัว อันนี้ล่ะ
Dinosaur
สายพันธุ์อะไร สายพันธุ์อะไร นู่นเลย โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย